สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะ เราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ที่ Nation ที วี นะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง เจ็ดนาฬิกาค่ะ อยู่กับดิฉันยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์ดำเนินรายการค่ะ และอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะ ผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ย และท่านยังเป็นอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้เช้าวันเสาร์หยุดพักผ่อนกันเนี่ยนะคะ
อืม
บางคนเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาตลอดสัปดาห์
ครับ
พักผ่อนเปิดทีวีดูเนชั่นนะคะ ข่าวสารมากมาย
ครับ
รายการคุณภาพอย่างฮวงจุ้ยเบญจธาตุของเรานะคะ ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งที่น่าสนใจในการจัดสภาพแวดล้อมนะคะ ให้อยู่แล้วดีอยู่แล้วมีโชคลาภ
ครับ
ตามหลักศาสตร์ของฮวงจุ้ยศาสตร์ธรรมชาติ
หลักของบรรพบุรุษเขาจดบันทึกไว้เป็นรูปธรรมมาถ่ายทอดให้
อืม ค่ะ
นะจากประสบการณ์ของอาจารย์ด้วยนะฮะที่จะมาถ่ายทอดให้ทั้งผู้ฟังทั้งผู้ชมได้ได้ได้รู้นะครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนี้นะ ถ้าพูดถึงสภาพอากาศเนี่ยอาจารย์คะเนี่ยยิ่งช่วง อ่า ต้นเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด
ครับ ครับ
ในรอบปีนี่นะคะ
ครับ
ชีวิตคนเรานี่ดูเหมือนส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศด้วยเหมือนกันนะ
ทั้งร้อนทั้งแรงด้วยน้ำก็ไม่ค่อยมี
อ๋อ ค่ะ
เมืองไทยทำยังไงต้องให้รัฐบาลช่วยเยอะๆหน่อยตอนนี้นะครับ
อุ๊ยตอนนี้เขาก็ทำกันอย่างเต็มลูกสูบเลยนะ
ครับ
โอ้ ช่วยกันนะคะ หลาย คือ คือต้อง ต้องทั้ง ทั้งประชาชนและด้วย แล้วก็รัฐบาลเขาถึงมีนโยบายแบบว่าประชารัฐ
ครับ
คือ
ใช่ครับ
ประชาชนนะคะ ช่วยตัวเองกันนะคะ เป็นศูนย์กลางการมีส่วนร่วม แล้วก็รัฐบาลเนี่ยแหละเป็นพี่เลี้ยงไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปทำให้ทั้งหมดทุกอย่าง
ครับ ครับถูกต้องครับ
นะก็ถือว่าเป็นประชารัฐช่วยกันเนี่ยนะคะ
ครับ
อ่ะ ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยนะคะมีกำลังใจนะคะ อยู่ตามธรรมชาติที่มันเป็นหลักเป็นศาสตร์ของการนำธรรมชาติมาใช้ในการดำรงชีวิตให้สมดุล
ครับ
ต้องฮวงจุ้ย
ให้ดี
อ่า
ตามศาสตร์ที่คนโบราณเขาจดบันทึกเป็นสถิติด้วยเป็นเรื่องจริง
อืม ใช
มาถ่ายทอดให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างในทางที่ดี
่ ค่ะ
ทางที่เสียเราก็จะไม่เอ่ยถึงนะครับ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวพูดคุยกันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะขอหลังไมค์ <laughs> อยากจะพูดคุยกับอาจารย์สุรัตพงศ์นะคะ
ครับ
เชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะคะ ปรึกษาหารือกันเรื่องฮวงจุ้ยก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด หรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 นะคะ
มีปัญหาสดๆตอนนี้โทรมาหาอาจารย์ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ วันนี้ที่เราจะเปิดประเด็นกันเนี่ยนะคะน่าสนใจ
ครับ ครับ
นะ มาสนับสนุนเศรษฐกิจในยุคที่อากาศแปรปรวนกันหน่อย
ครับ
คนทำงานทำการเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยเรียน หรือว่าวัยกลางคนที่ทำงานเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยอยากจะ ขยันหารายได้พิเศษ อยากจะเปิดธุรกิจของตัวเอง
ครับ
เด็กๆสมัยนี้ขายของขายของออนไลน์กันนะแบบดูน่าชื่นชมจังเลย
ครับครับครับ ครับครับ
ทีนี้การที่จะมีชื่อหรือว่าโลโก้ธุรกิจเนี่ยนะคะ อันนี้ก็สำคัญ
ครับถูกต้องครับ
สีต่างๆนะคะที่ช่วยดึงหรือว่าช่วยทำให้โลโก้หรือว่าชื่อของธุรกิจห้างร้านนั้นเนี่ยดูโดดเด่นแล้วฤกษ์งามยามดี
ครับ
ก็มีหลักคิดตามฮวงจุ้ยด้วยเหมือนกันนะอาจารย์
ครับครับถูกต้องครับ
อาจารย์คะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าโทนสีกับโลโก้ธุรกิจมีความสัมพันธ์กันยังไง
คือประการแรกสุดโลโก้ที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับอย่าให้พิฆาตดวงชะตาของคุณทั้งดวงจีนและก็ของไทยด้วย
อืม อืม ค่ะ
เช่นคนจีนเขาจะมีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดว่าของคุณต้องการธาตุสีอะไรมาส่งเสริมคุณ
อืม
ตัวนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
นะครับพร้อมกันนั้นในดวงชะตาของไทยเราอาสีอะไรที่เป็นกาลีคุณห้ามใช้
อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองเป็นครู
อืม
บางคนมีจิตสัมผัสบางคนไม่มี
อืม
จิตสัมผัสในความรู้สึกเราเป็นครูจะดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ถ้าสีต้องห้ามบังเอิญเป็นสีที่ในตำราถือว่าไม่ดี
อืม
แต่คุณใช้สีนี้แล้วคุณมีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นใช้ไปไม่เป็นไร
อืม
ใช้ความรู้สึกความจริงเป็นหลัก
ค่ะ
ความรู้คือทฤษฎีเท่านั้นเองเป็นส่วนประกอบเข้าไปนะครับแต่ที่สำคัญก็คือสัญลักษณ์ของคุณคือโลโก้ก็คือหน้าตาคุณ
อืม ค่ะ อืม
อย่าให้พิฆาตเป็นอันแรกก่อน
ค่ะ
ห้ามพิฆาตนะครับโลโก้คุณเวลาขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือชื่อร้านค้าก็ตามแต่
อืม
นะครับคุณเปิดร้านอาหารสมมุตินะครับโลโก้คุณขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ความหมายของคุณร้านอาหารคุณเลยว่าคุณขายอะไร
อืม
ต้องเห็นโลโก้ของคุณให้เขารู้ว่าของคุณหมายถึงอะไร
อืม
อันแรกก่อนพร้อมกันนั้นโลโก้ทุกชนิดพื้นหลังนะครับพื้นหลังสำคัญนะครับ
อืม
สถาปนิกบางคนโดยเฉพาะจบมาจากเมืองนอกเมืองนาเขาไม่สนใจขอให้เขาสวยแตกเป็นลายงาก็ได้
อืมค่ะ
นะครับ เป็นลายน้ำก็ได้
อาให้มีลวดลายอา
นะครับ ลวดลายเยอะๆให้มันตีกันแหลมๆก็ได้
อา
อันนี้ไม่ได้นะครับ
มันมีความหมายใช่ไหม
ความหมายคือความแตกแยกถ้าแตกลายงาความแตกแยก
อ๋อ
เป็นเกล็ดๆมาก็ไม่ดีภายในแตกแยกแล้วคุณเอาโลโก้มาเนี่ยไม่ความแตกแยกแล้วไม่ดีครับ
อืม อืม
ต้องเรียบเรียบ ต้องให้เรียบเรียบสีสีก็เหมือนกันใหญ่พิฆาตกัน
อืม อันนี้ต้องดูดวงชะตาราศีของตัวเองด้วย
นะครับ ใช่ครับ เมื่อสมัยก่อนคนจีนครับวันเดือนปีเกิดเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องเทสให้ดีๆมีหลายตำราที่คำนวณวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด
ค่ะ
บางบางตำราก็มี มีตัวเลขมาเกี่ยวข้องบางตำราก็ไม่มีใช้ตำราที่แน่นอนที่สุดง่ายที่สุดของเมืองของคนโบราณสมัยก่อน
ค่ะ อืม
เอาของสมัยก่อนนะครับ
อาจารย์คะ อืม มัน มันเป็นหลักโหราศาสตร์ โหราศาสตร์นี่อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่า มันเป็นเรื่องของสถิติ
ครับ ครับ
อย่างบางคนเนี่ยอาจจะมีความสงสัยว่า เอ๊ะ เวลาที่คนเกิดเดือนนี้ ปีนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าเขาเรียกว่าราศีอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
เอ่อ มัน มันจะมีผลกับชีวิต อย่างไร เขาบอกว่าคนเกิดราศีนี้จะเป็นคนลักษณะแบบนี้ คนเกิดราศีอีกราศีหนึ่ง อุ๊ย จะแตกต่างกันเลย มันมีสถิติมาแล้วถูกไหมคะ
ส่วนมากจะตรง
จะตรง
ใช่อันนี้เป็นหลักโหราศาสตร์ไทย
อา
ส่วนมากจะตรงโหราศาสตร์จีนก็ตรงนอกคืออาจารย์ต้องคนนั้นเก่งจริงๆโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนมันตรงกันอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
คนจะตาชีวิตคนเนี่ยคุณจะดูดวงไทยโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนมันต้องเหมือนกันหมด
อืม มันขึ้นอยู่กับดวงดาว ด หลักโหราศาสตร์ใช่ไหม
คือหลักทุกหลักต้องเหมือนคำตอบคือคำตอบเดียวกัน
อืม อืม
เพราะชีวิตคุณเนี่ยอย่างคุณคุณยุ้ยมาดูดวงชะตากับอาจารย์ลักษณะโหราศาสตร์ไทย
อืม ค่ะ
เจ็ดตัวยูเรเนียน ดวงจีน
อืม อืม
คำตอบเพื่อคำตอบเดียวในดวงในวาสนาคุณดีหรือไม่ดีต้องตอบให้ตรงกัน
อืม จะไปดูกี่หมอ กี่หมอ ถ้าแม่นจริงก็ต้องตรงน่ะ
ต้องตรงกัน
เออ <chuckles>
ไม่ใช่หมอคนนี้พูดอย่างคนนี้พูดอย่าง
เพราะใช้หลักคนละหลัก อะไรอย่างงี้แล้วเออ
อย่างสมาคมโหรอดีตที่อาจารย์เคยเป็นอุปนายกมาก่อน
ค่ะ
มีอาจารย์หลายท่านที่เก่ง
ใช่ ก็หลากหลายนะคะ
นะครับแล้วลูกศิษย์ที่ถ่ายทอดมามีร้อยเป็นร้อยร้อยคนเนี่ย
อืม
คนเก่งก็มีคนไม่เก่งก็มีก็ออกมาทำนายก็มี
ค่ะ
ฉันต้องเลือก
อืม
ต้องเลือกอาจารย์แต่ละท่านที่มีความรู้
อืม
คำตอบจะเหมือนกัน
ค่ะ
คนเก่งก็เยอะนะฮะไม่ใช่ไม่เก่งนะคนลูกศิษย์เก่งๆก็เยอะนะครับ
ค่ะ อะ กลับมาที่เรื่องโทนสี ทีนี้
ครับ
ถ้าโดยทั่ว ๆ ไปเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่า เฮ้ย เราดูทีวีอยู่แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะออกแบบโลโก้ทำธุรกิจ
ครับ
อ่า อย่างเช่น อาหารเป็นผักเป็นสลัดขาย ส่งของหรืออะไรแบบนี้
ครับ
เสื้อพ่งเสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันมีหลักโดยกว้าง ๆ ไหมคะ ที่ ที่สามารถใช้ได้ทั้งหมด
คือหลักธรรมชาติไม่เป็นไรสีของธรรมชาติผักเผือกไม่เป็นไรนะครับ
ภาพรวม อืม
เพียงแต่สีโลโก้สีเสื้อผ้าสีรถยนต์
อืม
นะครับสีผ้าม่านตัวสีบ้านใหญ่พิฆาตดวงชะตาเรา
อ
เป็นหลัก
ืม
เช่นแล้วก็สีที่พิฆาตตัวมันเอง อย่างทิศเหนือคือธาตุน้ำ
ค่ะ อืม
ธาตุน้ำก็คือสีฟ้าสีน้ำเงิน
อืม
ไม่ถูกกับธาตุไฟ
ค่ะ
น้ำมาดับไฟ คุณต้องรู้ว่าไฟคือสีอะไร
อา
ธาตุไฟก็คือสีแดงชมพูสีแสด
สีแดง ค่ะ
พี่คาดกันอยู่
อืม
นะครับซึ่งคุณจะเอาสองสีนี้มาประสานกันอยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม
เกิดความแตกแยกแตกร้าว
อืม
ถ้าคุณจะเอาสองสีนี้มาเกี่ยวข้อง
อืม
ต้องมีธาตุไม้มาเกี่ยว
อา เออ จ
ให้ทองเกิดเป็นให้น้ำเกิดเป็นไม้
ก่อน
ไม้เกิดเป็นไฟ
อ๋อ
ธาตุไม้คือสีเขียว
ค่ะ
ต้องเป็นสเต็ปลักษณะอย่างนี้
อื
นะครับเพราะยังมีหลายทิศทางอยู่
ม อืม
นะครับต้องรอบคอบตรงนี้ด้วยอย่าพิฆาตกัน
ใช่เออ น่าสนใจนะคะ
นะครับ
มันเป็นศาสตร์จริง
ละเอียดอ่อนเยอะครับ
ๆ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริง ๆ นะคะ เรื่องสีต่าง
หน้าทิศทางในการตั้งก็สำคัญอีก
ๆอืมเออ
นะครับ พวกนี้ละเอียดอ่อนเยอะใครบอกฮวงจุ้ยง่ายเขาคนพูดว่าง่ายแต่อย่างอาจารย์มาสามกว่าปียาก
ยากเนาะ
ทำให้เขาเจริญยากทำให้เขาปกติหรือเจ๊งง่าย
งะ <chuckles> จริง ๆ
บางอาจารย์โอ้ยดูกับผมแล้วรวยรวยรวยอะไรคุณรวยสินะฮะคุณรวยแต่คนอื่นไม่รวยหรอก
โอเค <laughs> โอ๊ยดีค่ะ
ต้องเลือกให้ดีนะครับ
เป็นหลักคิดคือเราต้องรู้ด้วยว่า ล ธาตุอะไรและธาตุอะไรไม่ถูกกับธาตุอะไรเนาะ
ครับ ต้องรู้ฮะต้องรู้
น้ำดับไฟ
ใช่ครับ
อา ดังนั้นจะเอาธาตุน้ำ ด ธาตุไฟมาอยู่ด้วยกันเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก็พัง
ครับ
ต้องมาเอาไม้มาคั่นก่อน
ถูกต้องครับ
อ้อ แล้วไม้ เอ่อน้ำ
หลักการพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ
ทำเออเอามาอันเออใช้ได้ค่ะ
แล้วก็ทิศทางก็เกี่ยวข้องหน้าทิศเหนือเนี่ยหน้าทิศเหนือธาตุน้ำอยู่แล้วแล้วคุณทาสีบ้านหรือสีโลโก้คุณเป็นทิศธาตุไฟเงี้ย
อืม ค่ะ อา อย่างสีแดงอะ
มาพิฆาตกันอยู่
มันก็พิฆาตกัน
นะครับต้องรู้ให้ดีนะครับ
อา เอาละค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์จะพาไปดูฮวงจุ้ยกันถึงบ้านเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะคะที่รามอินทรา
ครับ
มีจุดดีจุดเสียอย่างไร รอบบ้านเป็นยังไง
ครับ
ให้จะเห็นภาพกันช่วงหน้านะคะส่วนใครที่อยากจะเพิ่มเติม
ครับครับ
อยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยกันนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด หรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 เบอร์เดิมก็โทรมาได้
โทรมาสดๆตอนนี้เลยครับ
ค่ะ
มีอะไรถามถามมาเลยครับนะครับ
อ่ะพักดื่มน้ำดื่มท่ากันสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
มาซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากเขาบ้านมือสองประตูของเขามีทั้งสองประตูซ้ายและขวาที่รถเข้าประตูซ้ายมือคือฝั่งมังกรของอาจารย์เนี่ยนะครับสองทิศนี้คือประตูวิบัติ